ไปกันแล้วครับกับ Power Supply CORSAIR วี เอส ห้าห้าศูนย์ ดึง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 
เรื่องราวของเรา เปิดอ่านใน
โดยรวมก็ดือก็ดือ <laughs> ก็คือ ป้ายมันเหลืองนิดนึง แต่มันยังสภาพดีและผมเทสแล้วใช้ดี โอเคเลย นี่มีฝุ่นนะ ปัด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  อืม วี เอส ห้าห้าศูนย์ Serial Number นี้เลย ป้ายมันเหลืองเห็นไหม Serial Number นี้นะ มี แปดสิบ พัดนะ แปดสิบ พัดอะไรอ่ะ จำไม่ได้ แต่มี แปดสิบ พัด ต้องไปดูในเว็บว่า แปดสิบ พัดอะไร เมื่อก่อนนะจำได้ แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จำไม่ได้แหละ สมองมันช้าลง เอ้ย สมองขี้ลืมอ่ะ แต่จำลูกค้าได้นะ เราจะมาตัดกัน เราตัดอย่างนี้ เอ้ย เล็งก่อน ชืบ ก็ใส่ไปในกล่องไซส์ดีนะ มาดูก่อนว่ามันต้องหนาเท่าไหร่ อ่ะ วางงี้ มันจะพอดีเลย นี่ เห็นไหม สิ่งสำคัญคือ power supply เป็นหัวใจหลัก เพราะว่าเป็นแหล่งจ่ายอาหารให้กับคอมพิวเตอร์ สำหรับผมอ่ะ สิ่งแรกที่จะเลือกคือ power supply นะ อันแรกเลย เวลาจะประกอบคอมอ่ะ นี่ ตึ้ง เราจะกะให้พอดี เพราะว่ามันจะมีสายไฟอยู่ ต้องกะให้มันลอดสายไฟไปอ่ะ ลองวางสิ พอดีไหม สายไฟอยู่ตรงนี้ ปิดขึ้นมา ตึ๊ก อ่า ประมาณนี้นะครับ สายไฟก็จะลอดออกไปได้แบบนี้ อ้าว แล้วต้นไม้นี่ไปไหนแล้ววะ ทำไมเหลือแต่ปุ๋ยอ่ะ แล้วต้นนี้เล็กๆ มาเฉยเลย สายก็เยอะนะ มีสายให้ใช้เยอะ Corsair นี่ก็เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะชอบมากเลยแหละ ในเรื่องแรมกับ Power Supply ถึกดี มีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Super Flower ไลท์เลยกดไลท์จริงๆก็มีหลายรุ่นนะ ถ้าได้สัมผัสก็จะจะบิชอบอ่ะ test test วิเคราะห์นี่เดี๋ยวลองวางซิ มีความลึกเท่าไหร่ เหลือประมาณนี้ใช่ป่ะ ก็เอายัดข้างๆไปไง ลอง ลองข้างล่างก่อน หนึ่งชั้น เอาสายเข้ามาเก็บ สายมาเก็บแบบนี้ สายเนี่ยมัน มันกระแทก มันโดนอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นอะไร เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกอะไร ยืดหยุ่นอย่างเงี้ย เห็นไหมเดี๋ยวต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงนี้ คำนวณกัน อ่ะ นี่ ดันไว้ก่อนเลย หนึ่งมุม แล้วก็ โอ้เต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย ตัดดีกว่า กล่องนี้ ตัดเลยเราจะมาตัดกล่องนี้กันนะครับ ไว้อย่างนี้จะได้เห็นชัดๆ ตัดเพื่อเอามา ทำเป็นตัวปกป้อง เหมือนปราการป้อมปราการ ไม่ให้อะไรเข้าไปทำร้ายได้ เหมือนปกป้ององค์หญิง จากข้าศึก ป้ององค์หญิงไง ปราสาท อืม นี่แน่ ปกป้องแม้แต่ด้านนี้ เห็นไหมครับ นี่ แต่ละด้านจะมีกำแพง กำแพงกล่อง กำแพงกระดาษกล่อง กำแพงกล่องกระดาษ เสริมเข้าไป เสริมเข้าไป กันทุกด้าน นี่ฝาก World Wide Working Corporation ด้วยนะครับ อุ๊ย ตอนนี้คนติดตาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด คนแล้วนะ เพิ่มมา ดีใจเหมือนคนติดตาม แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน อ่ะ แน่นเลย ยัดจน อุ้ย ออกชั้นหนึ่งดีกว่า เกินไป ปิดไม่ได้ อ่ะ มันจะไม่ระนาบ เออ อย่างนี้พอดีกว่า เออ นี่แน่นเลย โอเค ไป ไปจ่ายไฟให้กับลูกค้านะ อย่าดื้อล่ะ จ่ายไฟแบบประหยัดไฟเบอร์ห้าเลยนะ จ่ายไฟนิ่งๆนะ ใช้ยาวๆนี่ สวย เสร็จแล้วครับ มาไปทำอย่างอื่นต่อนะ การ์ดจอเล็กๆยังไม่ได้ทำโปรไฟล์ลงขายเลย มัวแต่ เล่น .a นี่แหละ โอเค
กลับไปรักอย่างเธอไหม
ขอบคุณที่รับชมมากครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา